บีบงานสุด
สุดๆ เป็นตากล้องที่แบบ
ๆ ก็ดีนะแบบคิดท่าให้อะ
เฮ้ยมึงใส่เสื้อโปร่งเหรอ ทอด ตกลงว่าโดนหรือไม่โดน
ไม่โดนครับ
ท่านที่เป็นกองเชียร์ลงจากขอบสีขาวนะคะ Three, two, one.
นอนเต็มอิ่มไหมครับคุณอ่ะ
อิ่มแล้วครับ
ตาบวมใช่
นอนหนัก
เดี๋ยวเราจะไปงานบ่ายงานเย็นต่อนะครับ เขาน่าจะนู่นแหละมันเป็นงานวิ่งนะที่เทศบาลโป่งเทศบาลตำบลโป่งที่บางละมุงเขานัดเราสี่โมงเย็นนะครับคุณหมูเดาว่าเขาน่าจะวิ่งประมาณสักหกโมงเพราะคณะจัดงานชอบเผื่อเวลาเยอะ แต่ถ้าเขานัดตอนไหนเราก็ต้องไปตอนนั้นเลย <laughs> เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ นะอีกอย่างเราไปหาของกินที่หน้างานด้วยนะครับ นะที่โรงเรียนนี้ไม่มีของกินทีมงานชุดเดิมจากเมื่อเช้านะครับตอนนี้ทุกคนพร้อมแหละ ตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยครับผม
ครูหนูอยากกินไอติม
ฮะ
อยากกินไอติม
นี่ ตัก เลี้ยงกาแฟ
จังหวะการหมุนพวงมาลัยแล้ว แต่ทำท่าวิ่งนี้ เราจะทำท่าวิ่ง
วิเท่ว่ะเท่อะ
ความมันที่ลุงตามมาตลอดอ่ะไม่รู้จะมาถึงบ้านลุงแล้วเนี่ย ประถมอินดี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ โกโก้ หืม บีบงานสุด
สุดๆเป็นตากล้องที่แบบ
ๆก็ดีนะแบบคิดท่าให้อ่ะ
สุดๆใช่ เขาจะได้ทำตัวถูกไง
อืม เชิญค่ะ
ทางทางเรามีทางแค่นี้เหรอวะ
ใช่
ใครเหยียบไม่เล่นด้วยนะ
ขยับไม่
บอกน้องด้วย นั่นๆเหยียบแน่นอนอ่ะตรงเนี้ยนั่นนั่นน่ะ
ระวังอื้อ
โรงเรียนอะไรดิ
โรงเรียนบ้านท่าเก่า
ฮะ
แค่มันนะ เบี้ยวจัด
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลโป่งอำเภอ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตรงนี้เป็นทางไปพัทยานะครับที่นี่จะอยู่ติดกับพัทยานะแต่ยังไม่ถึงนะครับอยู่ระหว่างเขาไม้แก้วกับพัทยานะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเราเท่าไหร่วิ่งวิ่งรถมาประมาณ ยี่สิบกว่านาที ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่จุด standby นี่ดีกว่า นะแล้วก็อยู่ใกล้น้ำด้วยอยู่น้ำจะได้กินได้เลย ตอนนี้ทีมนักวิ่งก็นะบรรดาเหล่านักวิ่งก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับเสื้อสวยมากเลย
นะคะซึ่งวันนี้แน่นอนยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับงานโอมาประชันรันของเราค่ะในครั้งนี้ค่ะนะคะท่านที่มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะจุดลงทะเบียนเช็คบิลค่ะนะคะจะอยู่ทางด้านเต็นท์ขาวนี้
ปล้นเสื้อไหมเราแบบปล้นเหมือนเสื้อดอนผีบินอะ เฮ้ย มึงใส่เสื้อโป่งเหรอ ทอด ทอด นี่เสื้อเสื้อสวยเสื้อสวย
ส่วนท่านใดที่ยังเอ่อแบบว่าเพิ่ง
เสื้อหรือคนคะ
ทั้งหมด
มาถึงแล้วแบบอุ้ยเพิ่งทราบข่าวอยากจะ
อืมโมจิ
เสื้อขาวเอ้ยอะไร
นะคะยังไม่ได้มาสมัครมาก่อนเลยอุ้ยอยากจะเข้าร่วมวันนี้ค่ะเราจะมีจุดสมัครนะคะซึ่งจะเป็นสามประเภทด้วยกันประเภทครอบครัว
เดี๋ยวอย่าพูดไปเดี๋ยวมันฟ้องแม่ ฟ้องแม่มัน อ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันวันนี้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับงานวิ่งที่ เทศบาลตำบลโป่งนะครับที่นี่อ่างเก็บน้ำมาบประชันเนาะอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
ห้ากิโล นะคะ
We're gonna do warm up ten minutes.
โอ้ยเด็กๆเอาห้าโลพอพอ
So no need to hang around.
เราจะคัดเอานะคะเราจะคัดเอาซึ่งวันนี้เนี่ยจะมี
ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่งานวิ่งนะครับ งานวิ่งโป่งมาบประชันรัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
นะคะจะอยู่บริเวณรอบๆพื้นที่การจัดงาน
ตอนนี้ใกล้จะ
เตรียมท่าไว้
ได้เวลาปล่อยตัวแล้วนะครับ เราอยู่ที่จุดปล่อยตัวนะ
เราจะที่
อ่ะกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ ถอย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  ทางถอย
ช่วยเคลียร์ทางหน่อยค่ะ
โอเคเคลียร์ทางเลยนะครับ
Just a reminder as well that we have the cut-off time of one point five hours from the starting starting time. So make sure you finish your race within one and a half hours from the starting point.
พอเขาปื๊ดขึ้นจังหวะเลย
ขาวนะคะ ลงจากขอบสีขาวค่ะนะคะทุกท่านที่เป็นกองเชียร์ลงจากขอบสีขาวนะคะ
Be ready, guys.
ที่หนึ่งแบบ
อะไรบินบนหัววะ
เดียวเลยคือหนึ่งประเภทหญิงและหนึ่งประเภทชายเท่านั้นนะคะสำหรับต่างชาติ
ตกลงว่าโดนหรือไม่โดน
ไม่โดนครับ
ทำไมอ่ะ
Nearly there now, guys.
มันบินอยู่
Be ready for the ten point five K.
มันบินอยู่ก็เลยไม่โดน แต่ถ้ามันตกลงมาเมื่อไหร่
โดนแน่
โดน <laughs> ตอนนี้ยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดน
พร้อมไหมเอ่ยสิบจุดห้ากิโลยกมือหน่อยเร็ Seven, six, five, four, three, two, one.
ต่อไปเป็นระยะสั้นนะครับระยะห้ากิโล แก้มนั่งนี่ก็ได้
Please make sure you stay behind the starting line.
ไม่นั่งตัก โอ้อะ
We'll be starting in fifteen minutes.